สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูมันสำปะหลังนะครับระยองสิบเอ็ดหรือว่าอีเขียวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับกำลังถอนขายกันเลยนะครับ สภาพดินนะครับแปลงนี้คือสภาพดินที่จืดมากนะครับแล้วก็ไม่มีการให้ปุ๋ยรองพื้นนะครับ มันสำปะหลังนะครับระยองสิบเอ็ดเนี่ยขึ้นชื่อว่าหัวใหญ่หัวดกหัวโตนะครับน้ำหนักเยอะนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีการรองพื้นนะครับที่ดีในสภาพดินที่มันจืดมาก สภาพหัวมันสำปะหลังออกมาก็จะประมาณนี้ครับ ที่เห็นนะครับเล็กมากนะครับ เล็กมาก แต่ว่านะครับถึงจะเล็กแต่น้ำหนักเนี่ยมันก็ไม่ใช่เล่นนะครับ น้ำหนักที่ขายออกไปเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วครับ ถึง หกเจ็ดตันหรือยังครับ อ่าสิบตันแล้วนะครับในปริมาณสองไร่นะครับ สองไร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสิบตันแล้วนะครับ ก็คือหัวมันดกนะครับ หัวมันดกมากนะครับหัวมันดกมาก ถ้าหากว่ามีปุ๋ยรองพื้นเพื่อปรับปรุงหน้าดินหน่อยนึงนะครับ เชื่อได้ว่าเนี่ย แปลงนี้เนี่ยน่าจะได้ผลผลิตที่ดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็ใกล้จะหมดแล้ว น่าจะประมาณอีกรถหนึ่ง ก็จะหมดแล้วนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับ ที่เห็นนะครับ อีเขียวนะครับถ้าหากว่าเราต้องการผลผลิตที่ดี แนะนำก็คือให้ปุ๋ยรองพื้นก่อนที่เราจะปลูกนะครับปุ๋ยรองพื้นก่อนนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้ปุ๋ยอะไรก็แนะนำว่าให้รองพื้นเลยนะครับ เป็นไปได้ก็ใช้ขี้ไก่นะครับขี้ไก่รองพื้นเลยนะครับ แต่ ก็ควรระวังนะครับ การรองพื้นเนี่ย แนะนำว่าปีสองปีให้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือให้ปุ๋ยรองพื้นสักสองปีแล้วก็หยุดให้สักครั้งหนึ่งสักปีหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับถึงจะเหมาะ ราคามันสำปะหลังในช่วงนี้ก็ถือว่าสูงมากครับแถวบ้านผมเนี่ยราคาอยู่ที่สองบาทยี่สิบห้าสตางค์แล้วนะครับในตอนนี้นะครับสองบาทยี่สิบห้าสตางค์แล้วนะครับ เกษตรกร ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับถ้าหากว่าได้ในราคานี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถือว่าดีแล้วนะครับอยู่ได้กำไรก็ถือว่างามพอสมควร ถ้าหากว่าอยู่ที่ราคาสูงกว่าบาทแปดสิบนะครับ ก็ถือว่าอยู่รอดได้แล้วนะครับมีที่ไหนให้น้อยกว่านี้หรือมีที่ไหนให้เยอะกว่านี้นะครับ แจ้งกันเข้ามานะครับ เพราะแถวบ้านผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณกึ่งกลางนะครับเพราะบางพื้นที่แจ้งมาเคยแจ้งมาบอกว่าอยู่ที่สองบาท เท่านั้นเองนะครับบางพื้นที่บอกว่าสองบาทสามสิบ สี่สิบแล้ว นะครับนี่คือขายร้านเล็กนะครับไม่ได้ขายในโรงแป้งนะครับถ้าโรงแป้งก็อีกราคาหนึ่งนะครับจะบวกประมาณ น่าจะอยู่ที่สองบาทห้าสิบถึงสองบาทหกสิบแล้วประมาณนั้นนะครับ ดูสภาพหัวมันสำปะหลังนะครับ ก็ถือว่า ได้นะครับถึงจะหัวเล็กบ้างแต่น้ำหนักในช่วงนี้คือน้ำหนักมันได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าถอนขายในช่วงเดือนมีนานะครับกุมภามีนาเมษาเนี่ยสามเดือนนี้ได้น้ำหนักแน่นอนนะครับ ที่เห็นนะครับเนี่ย ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ สภาพหัวก็ถือว่าดีทั้งๆที่ดินแปลงนี้จืดมากๆนะครับจืดจริงๆนะครับก็คือหมดสภาพแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ปลูกอ้อยไปหลายปีนะครับปลูกอ้อยไปหลายปี พอกลับมาปลูกมันสำปะหลังก็แบบนี้นะครับ ตอนที่ปลูกใหม่ๆนะครับต้นมันสำปะหลังนี่ขึ้นมาสวยมากนะครับก็ติดกับแปลงของผมเองนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ปลูกใหม่ๆต้นมันสำปะหลังเกิดมาสวยมากหลังจากผ่านไปช่วงนึงนะครับเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับ มันสำปะหลังหยุดการเจริญเติบโต ต้นมันเนี่ยสูงระดับเอว ถึงระดับท่วมหัวพอดีแค่นั้นนะครับ ก็ ที่เห็นนะครับ หัวเล็กแต่ว่า หัวดกน้ำหนักได้นะครับ ได้สิบตันแล้วก็ถือว่าไม่ธรรมดาในจำนวนพื้นที่สองไร่นะครับ ก็ถือว่าพอสมควรนะครับสำหรับอีเขียวนะครับระยองสิบเอ็ด โอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ